Betterman เป็นการ์ตูนซีรีส์ที่แยกออกมาจากเรื่องหลักของราชันผู้กล้า
本ですの共同。輪力で押しつぶす。
กาโอไกกา เนื้อหามีความเลียวและเขย่าวขวัญผู้ชมมากกว่ากาโอไกกา การออกแบบยูนิตก็เป็นกึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีความน่ากลัวและมีการวิวัฒน์ในตัวเองสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สารานุกรมเหล็กไหลข้อมูลหุ่นยนต์สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Betterman ค่ะ Betterman Betterman เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บนทีวีมี ยี่สิบหก ตอนกลุ่มก่อการร้ายอันเจอร์นอน เริ่มโจมตีและสังหารผู้คนอย่างไม่มีเหตุผล ลาเมียได้กินผลไม้แปลกประหลาดเข้าไป เธอกลายสภาพเป็นกึ่งชีวหุ่นยนต์ รูปร่างแปลกประหลาดที่เรียกว่าเนบิวล่า ลาเมียพบว่าร่างกายและตัวเนบิวล่านั้นสามารถวิวัฒน์ได้ตามลำดับขั้นแบบปะการัง และถูกเข้าการทดสอบและค้นคว้า Betterman สุดท้าย ลาเมียก็สามารถดึงพลังสูงสุดออกมา แต่ก็ไม่สามารถหยุดหายนะที่เกิดขึ้นได้ Betterman เป็นการ์ตูนซีรีส์ที่แยกออกมาจากเรื่องหลักของราชันผู้กล้า กาโอไกกา เนื้อหามีความเลียวและเขย่าวขวัญผู้ชมมากกว่ากาโอไกกา การออกแบบยูนิตก็เป็นกึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีความน่ากลัวและมีการวิวัฒน์ในตัวเอง Betterman เป็นการ์ตูนซีรีส์หุ่นยนต์ที่มีกลิ่นอายของภาพยนตร์สยองขวัญ กาโอไกกาเคยมาปรากฏตัวบนซีรีส์ของ Betterman ใน Super Robot Wars สามสิบ Betterman กลับมาอีกครั้งในซีรีส์ชุด กาโอไกกา วี เอส Betterman
滅びよ。
นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ ลาเมีย เนบิวล่า
シャード。
Betterman เนบิวล่าถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนสัตว์ประหลาด ร่างกายมีความยืดหยุ่นสูง และโจมตีด้วยคลื่นเสียง ไซโควอยซ์ ซีรีส์ออน คอมแพค สามสิบ
彼方へ、去れ。
สำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
誘われて死んでゆく深い深い闇。動き出す機械、覚醒する人たち。さようなら夢のかけら。悪夢ばかりの千一夜。あなたの名はベターマン。